สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรัก FC ของทางบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ แล้วก็ทางนี้คุณหฤทัยนะครับผมหรือว่าเจ๊หญิงของเรานะครับผม
สวัสดีอีกรอบค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาอัปเดตจัดโปรโมชั่นล้างสต็อกหน้าร้านในช่วงต้อนรับปีใหม่ของเดือนมกราคมนะครับผม วันนี้เราเจอกันที่สาขาหนึ่งนะครับ เบอร์โทร 0803839789 0840483799 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 099
16412
1255 นะครับผมวันนี้เราเจอกันที่สาขาหนึ่งนะครับ สาขาหนึ่งจะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮนะครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ อยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับผม ที่นี่ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรถแทรกเตอร์เครื่องจักรกลหนักนะครับผม ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยครับ แล้วก็ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ที่เราดูกันก็เป็นช่องออกัสโปรแล้วก็ช่องหมูเห่าเครื่องบินเนาะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องของทางร้านนะครับ ช่องพิทักษ์รถไถมือสองเนาะ
ใช่
ครับผม วันนี้
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กก็พิทักษ์ TS Tractor นะครับผม
กับเอเทคเตอร์
TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับผมหลากหลายช่องทางนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้จัดโปรโมชั่นล้างสต็อกหน้าร้าน รัวๆทุกคันนะครับ <coughs> เริ่มที่คันแรกเลยแล้วกัน นี่ คันแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น คูโบต้านะครับ ตัวนี้คูโบต้า X20 ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ใช่ไหม เดินหน้าถอยหลังลงอย่างนี้หรอ โอเค คันนี้ เป็นคูโบต้า X20 นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ขับเคลื่อน4ล้อ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้ากับผานหลัง เอาไป3ชิ้นเลย จากปกติ 129,000 อุปกรณ์2ชิ้น วันนี้เอาไป3ชิ้นเลยครับ หน้าหลังโรตารี่ ในราคา 129,000 บาท สภาพเก่านอกเดิมๆเลยคันนี้ ส่งฟรี300โลครับ ของแถมเหมือนเดิมนะครับ เบียร์1ลัง น้ำอัดลม1ลัง แล้วก็ น้ำเปล่า10แพ็คครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ส่งฟรี300โลนะครับ ถัดมา ตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ EF 28ขนาด28แรงม้า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน คันนี้มาอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง เอาไป จาก 129,000 คันนี้เอาไป 100,000 บาทถ้วน
100,000 บาท
ครับส่งฟรี300 โลครับ
130,000
คันนี้ก็เป็น โฟวินขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน มีของแถมให้ครับ ตัวนี้ก็แถมเบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังส่งฟรีแล้วก็น้ำเปล่า10 แพ็ค ตัวนี้ 4,600 ครับ
669,000
ไฮดรอลิกน่าจะขาด คันนี้ 139,000 บาทโต๊ะรถกับใบดันนะครับ ไฮดรอลิกน่าจะขาด อันนี้ก็เอาไปตามสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเติมไฮดรอลิกให้ 139,000 ตัวนี้ฟอร์ด
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะครับ
4,600 ครับ
4,600
ครับผม
ไฮดรอลิกขาดเนาะ
ใช่ครับ
ตัวรถกับใบดัน
ใช่ครับ 100,000 เอาไป ลดไปอีก 10,000 ไปเอา 129,000 ส่งฟรี300 โล
129,000
ครับผมเครื่องยนต์3สูบ65 แรงม้าครับ
เดิม
แล้วก็คันนี้ รถไถมิตซู ตามสภาพ ขาย 15,000 บาท
15,000 บาท
ครับตามสภาพเครื่องไม่ติด
เครื่องยังไม่ติด
ครับผม ถัดมาจะเป็น
อันนี้น้ำมันขาดครับก็เลยยกขาดไม่ขึ้นนะ ต้องเติมไฮดรอลิกเพิ่ม
รถไถนากาโน่ ก็ไป100,000 บาท
100,000 บาท
ครับแต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าไดสตาร์ทมีปัญหาเดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนไดสตาร์ทให้ใหม่
คันนี้ติดไหมครับ
ปกติก็ขับได้ปกติครับไดสตาร์ทมีปัญหา
ขับได้ปกติอ๋อ
ลูกค้ามาดูเมื่อเช้าเนี้ยพอดีไดมันค้าง กำลังจะไปเปลี่ยน
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไทย
โอ้โห รถอะไรมันทำไมเครื่องนิ่มอย่างนี้ โอ้เครื่องนิ่มมาก คูต้า L4508 คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้น จาก 240,000ไม่ขายครับวันนี้เอาไปลดไปอีก 20,000 เลย เอา 220,000 พอ
220,000
โหเครื่องนิ่มมาก
ด้านหน้าผ่านหลัง
ครับสีเดิมทั้งคันครับคันนี้ เพิ่งมายังไม่ได้ล้างเลย ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่
คันนี้3ชิ้น
200,000ใช่ครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่3ชิ้น 220,000 บาทส่งฟรี300 โล
อันนี้ได้อุปกรณ์3ชิ้นเลยครับ 220,000 บาท ส่งฟรี300 กิโล ช่วงโปรนี่ถึงวันไหนครับพี่
จนกว่าสินค้าจะหมด
อ๋อ
ครับ เพราะว่าเคลียร์หน้าร้านออกหน่อย
โปรโมชั่นของเดือนมกราครับก็
ใช่ครับ
ยังแถมเบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังแล้วก็
เหมือนเดิมครับน้ำเปล่า10
น้ำดื่ม10แพ็ค
แพ็คนะครับ
จนกว่าสินค้าจะหมด
ฮะ
อันนี้ดูแบบรถมันน้อยอยู่อ่ะพี่
เพราะว่าเมื่อช่วงก่อนเมื่อช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมาก็รถเข้ามาเยอะอยู่นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าลูกค้าก็หลั่งไหลมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาปลายปี
โอเคครับ
คันนี้ก็ เป็น มิตซู L200 ไซโคน มาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ คนละคันกับคันนั้นนะ คันนั้นไปแล้วนะ
คันนั้นไปแล้ว
ใช่ไปแล้ว
อ๋อไอ้ที่ว่าเป็นไซโคลนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
คันนั้นจะไอ้ลำโพงจะตั้งข้างหลังเนาะ
อ่ะฮะ
โอ้คันนั้นไปแล้วครับ
คันนี้มาใหม่
คันนี้มาใหม่
อ่ะฮะ
หามาได้เรื่อยๆเลย นี่ครับ
สถานบันเทิงเคลื่อนที่ครับ คันนี้จาก 99,000 วันนี้เอาไป 79,000 พอลดไป 20,000 ครับ
79,000
ตัวนี้
ราคาเท่ากันก่อนไหมพี่
ดอก
ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันแต่คันนี
เท่ากันเลย้
ชุดดอกเบสจะเยอะกว่า
อ๋อคันนี้เครื่องเสียง
คันนี้ดอกเบส 15 4 ดอก
หนักกว่า
คันนั้นมี15แค่2 ดอก
โอ้นี่ครับเครื่องเสียง ดูครับดังจนกระจกร้าวหมดเลย power แบตเตอรี่ 79,000เหมือนกัน
79,000ไงครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยชุด power เยอะกว่า ตัวนั้นเยอะเลย
แล้วรถล่ะครับรถ
รถก็เล่มทะเบียนพร้อมเรียบร้อย
เหมือนกันไหม
ขับได้ปกติ ได้ชาร์จ2 ลูกครับคันนี้
เหมือนกับคันก่อนเลยเนาะ ไปชาร์จ
ได้ชาร์จ2 ลูกพวงมาลัย power
พวงมาลัย power
ใช่ครับ
79,000ครับรถเครื่องเสียงอีกแล้ว ข้างในก็มีตู้ลำโพง นี่ก็มีเหรอพี่หรือไม่มี มีแต่ตู้เปล่าเหรอ
ตัวนี้ชุดเปล่าครับ
อ๋อ
โอ้แอร์ใช้ได้แอร์ใช้ได้ อย่างนอก
คันนี้แอร์เย็นเลย แอร์เย็นด้วยครับ
ใช่
ดูครับรถพร้อมเครื่องเสียงครับ 79,000 บาท
มันเชิญประกาศส่งวิ่งบอสคอยรัฐบาลช่วยเหลือ ตอนนี้ รวมโหกับไงเอ้ย รวมโหกับไงตอนไงเร่เร่เมียนตามพระเทเรยังอารากัน ปายาพระบวนจิลมันบานเมียนอาชี การงานนางบานเป็นพระเอกเป็นคนคงเรียวเรือยก ก็สมาในโอเทวาอายุวัน สมาไงมันเด้งเข้าตราไตรไม่เอาได้มันแม่ เจอ นั่นในทางเข้าตาที่กู เอาใจเราเนี่ย ตัวนี้มันโต